กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องป้องปายเมื่อสุขุสุคน พบพ้อกับน้องโยสาวลาวใต้เช่นเก่าเช่นเดิมนะจ๊ะพี่น้องพบพ้อกับน้องโยช่วงประมาณใกล้สิค่ำแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้นะคะกามาต่อประเด็นต่อเนื่องนะคะดราม่าคือเก่าคือเดิมนะคะพี่น้อง โอ้ยาวเหยียดมากนะคะที่หลังจากที่หลังจากที่นายกไทยนะคะประกาศชัดเจนนะคะบ่ให้ลาวนะคะใส่สายส่งนะคะ ไฟฟ้านะคะ ขายให้สิงคโปร์ผ่านไทยนะคะพี่น้องแต่ถ้าว่านะคะอ่าแต่ถ้าว่าลาวจะมาขายให้ไทยนะคะนายกไทยก็บอกจะรับซื้อทั้งหมดนะคะพี่น้องแต่ก็อย่างว่าแล้วนะพี่น้องก็มีคนลาวหลายๆคนนี่แบบยังไม่เข้าใจนะยังไม่เข้าใจเรื่องที่การทำธุรกิจนะคะของประเทศ ของประเทศไทยนะคะเออของประเทศไทยกับอ่าเขาเรียกอย่างไรกับสิงคโปร์นะคะเพราะว่าเขาเป็นคู่แข่งกันนะคะพี่น้อง อ่าถ้าแบบว่า คือประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่มีนะคะอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็อ่าไฟฟ้าหลายเนาะค่ะเนาะเออพลังงาน อ่าพลังงานสะอาดนะหลายนะคะพี่น้องแต่ว่าอ่าสิงคโปร์เนี่ยเขาบ่มีพลังงานนะคะบ่มีพลังงานสะอาดหรือว่าบ่มีไฟฟ้าเพราะว่าสิงคโปร์นี่อยู่เป็นเกาะเป็นดอนนะคะพี่น้องกะเขาก็เลยต้องการซื้อนะคะซื้อไฟฟ้าจากประเทศอ้อมข้างเนาะค่ะเนาะและที่สำคัญเนี่ยก็เป็นประเทศลาวนี่แหละที่ขายให้เคยขายให้ว่าซั่นซะเพราะว่า เมื่อประมาณปีที่แล้วนะคะเซ็นสัญญาสองปีเบาะที่น้องโยได้ รู้เนี่ย ที่น้องโยก็ได้รู้ข้อมูลมาเนาะค่ะเนาะกะตอนนั้นไทยเพิ่นก็ให้ลาวนี่ผ่านไปขายนะคะพี่น้อง แต่พอปีนี้หมดสัญญาปุ๊บนะคะ ไทยเพิ่นก็เออ เขาเรียกว่าจังไดอะเพราะว่าทุกมื้อนี้เนาะความหมายก็คือทุกวันเนี่ยขนาด ทุกวันนี้มีอีหยังมันก็เปลี่ยนไปนะพี่น้องข้าวของมันก็แพงขึ้นเงินทองมันก็มีราคาขึ้นนะคะคือความหมายว่ามันบ่คือเก่านะคะขนาดอยู่ลาวเนี่ย เงินจาก หนึ่งพัน บาทแต่ก่อนอะ แลกได้แค่แบบ สี่ห้า แสนกีบแต่ปัจจุบันเนี่ย แลกได้ตั้ง หกเจ็ด แสนนะพี่น้องนะเออก็เครื่องหมายก็คือทุกวันนี้อีหยังมันก็คือเก่าเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนนะคะพี่น้องเพราะว่า อ่าบ่ว่าจะเป็นประเทศหรือว่าเป็นบุคคลนะคะมันก็ต้องมีการเพื่อเอาตัวอยู่รอดของเฮาเองนะคะพี่น้องบ่แม่นว่าเฮาเห็นแก่ตัวนะคะพี่น้องนะอ่าอันนี้ก็หลายคนก็เข้าใจนะคะนายกที่เพิ่นตัดสินใจแบบซี่นะคะแต่อย่างที่บอกเลยพี่น้องก็บ่มีบางกลุ่มเนี่ยบางคนนี่เข้าใจนะพี่น้องคนลาวบางคนนี่ยังบ่เข้าใจนะคะเพิ่นก็เลยอ่า เพิ่นก็เลยมา อ่าคอมเมนต์นะคะใน เนื้อหาของเรื่องนี้ว่า ถ้าสั้นนะคะกะ ตัดขัวไปเลยตัดสะพานไปเลยนะคะบ่ให้ไทยเนี่ย อ่าส่งสินค้าไปจีนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าทุกมื้อเนี่ยไทยก็ส่งสินค้าผ่านลาวนะคะไปจีนเพราะว่า อ่าตอนนี้ก็มีรถไฟความเร็วสูงอ่าประมาณนี้นะคะเพิ่นก็เข้าใจประมาณนี้เนาะอ่าเดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์ก่อนนะคะพี่น้องเพิ่นบอกว่า ตัดขัวกับมันโลดบ่ให้มัน ขนส่งสินค้าผ่านลาวคือกันนะคะพี่น้องอืม บ่ให้เอารถไฟขนส่งสินค้าผ่านแผ่นดินลาวเพิ่นว่าอืม กะ น้องนุ้ยจะบอกเลยนะคะว่าเรื่องเรื่องขัวข้ามแม่น้ำโขงเนาะค่ะเนาะอย่างที่บอกพี่น้องอย่างที่รู้ๆกันเนาะเพราะว่าขัวข้ามแม่น้ำโขงนี่กะ ระหว่างลาวกับไทยนี่โอ้หลายแห่งนะพี่น้องประมาณห้าแห่งนะประมาณห้าแห่งตอนนี้แห่งที่ห้านี่ก็สร้างสร้างอยู่นะคะบ่ทันแล้วนะคะเนาะอยู่บึงกาฬแม่นบ่พี่น้องเออบึงกาฬกับอีหยังเกาะ อุดมไส้บอกเออน้องโยกับบ่แน่ใจนะอืมแต่ว่าก็คือขนาดคือน้องโยก็ได้ทำคลิปคลิปนึงนะคะคือแหล่งที่หกนี่ก็ ก็คืออ่าอุบลราชธานีกับสาละวันนะคะที่ อ่าเขาเรียกว่าเริ่มมีการพูดคุยเริ่มมีการปรึกษาหารือระหว่างไทยลาวนะคะและที่สำคัญนะคือน้องโยก็ได้ทำคลิปนั้นไปแล้วเนาะว่าเออ ว่าอ่าในแห่งแห่งแห่งที่หกนี่ก็ประมาณว่า อ่าไทยนี่ก็แบบลงทุนหลายนะพี่น้องคือลงทุนหลายกว่าลาวแต่ว่าลาวก็ยังคือกู้ยืมนะคะกู้ยืมจากไทยอีกนะคะต้องบอกเลยนะคะพี่น้องว่า หนุ่มลาวคนนี้นะคะก่อนสิมาคอมเมนต์นี่ให้คิดดีๆนะเพราะว่า ขัวหรือว่าสะพานไทยลาวเนี่ยนะคะ ที่สร้างร่วมกันเนี่ย ส่วนใหญ่อะมีแต่เขาเรียกจังไดมีแต่ ทุนไทยเขาสร้างแล้วก็ลาวเฮากู้ยืมเขาเนาะค่ะเนาะเออก่อนจะสิมาอวดดีนะคะพี่น้องถ้าไทยเขาเกิดว่า ก่อนจะตัดขัวทิมนี่เอาเงินมาก่อนไหมนะคะ นะคะพี่น้องอันนี้น้องยกบ่อยากเว้าล่ามถึงเรื่องผู้ใหญ่ผู้โตเลยนะคะเออน้องยก อ่าเว้าเว้ายกตัวอย่างว่า อ่าผลกระทบที่มันจะตามมานะคะมันไม่ใช่ประเทศไทยนะมันคือลาวเฮาเองนะคะพี่น้อง การที่ไทยเขา อยากให้นะคะ อยากให้ลาวขายขายไฟฟ้าให้แล้วเขาก็ขายส่งไปสิงคโปร์หรือว่าจะขายหน่อยขายหลายหลายนะคะเพราะว่าอะไรถ้า อ่าเขาเรียกว่าถ้า ต่างชาติเนาะมาลงทุนอยู่ไทยหลายจังเสีย แรงงานนะคะแรงงานลาวที่มาทำงานในไทยหรือกำลังยังบ่ทันมาเลยเนี่ย ก็สิมีงานเฮ็ดเวียกงานทำหลายขึ้นนะเออเฮาควรที่จะสนับสนุนประเทศไทยนะคะเออแม่นบ่ เฮาก็พลอยอ่าในการที่จะมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เฮามาทำงานในประเทศไทยเฮาก็สิบ่ตกงานเพราะว่าต่างชาติเขามาลงทุนสร้างโรงจักรโรงงานต่างๆนะคะ เขาก็จะมีการจ้างงานนะคะพี่น้องจ้างคนแล้วงานก่อทรงก่อสร้างเอ่ยงานอีหยังเอ่ยคนไทยเขาเฮ็ดบ่หมดดอกนะคะพี่น้องคนไทยนะคะส่วนใหญ่เขาก็เฮ็ดงานที่เขาแบบส่วนใหญ่เขาก็เรียนสูงเนาะค่ะเนาะเออส่วนใหญ่เขาก็เรียนจบสูงปริญญาตรีเอ่ยเรียนปวชเขาก็มีงานเฮ็ดเงินเดือนสูงนะคะพี่น้องแล้วงานแบบใส่เหือใส่แห้งจังเสีย ก็มีแต่คนอ่าลาวคนต่างด้าวนะคะที่เขามาอาศัยพื้นแผ่นดินประเทศไทยหาเงินหาคำนะคะพี่น้องมันก็เป็นการดีนะคะแทนที่เฮานี่ควรที่จะสนับสนุนอ่า ถ้าเฮาขายเอาสมมติถ้าขายให้ไทยอ่ะ อาจจะบ่ได้หลายเท่าสิงคโปร์แต่ว่า ในคิดอีกมุมหนึ่งก็คือพี่น้องแรงงานลาวเฮาเด้เฮามาอาศัยอยู่ประเทศเขามาจากมาจากหมื่นจากแสนคนแล้วอยู่ประเทศไทยเนี่ยมาเทื่อใดเทื่อใด แต่ละคนบ่เคยตกงานนะพี่น้องส่วนใหญ่อะมีแต่มีได้มีงานทำมีเงินส่งไปให้ครอบครัวอยู่บ้านอยู่ซองเพื่อที่จะ อ่าเขาเรียกจั่งใด เพื่อที่จะใช้จ่ายต่างๆนะคะพี่น้องน้องยุบอกเลยว่าเฮาควรคิดในการไกลนะอืม คือเอาตรงๆผู้ใหญ่ผู้โตเพิ่นนั้นบ่ได้มีปัญหาหลายดอก อันมีแต่พวก มีแต่พวกปึกนี่แหละที่แบบมีปัญหาขนาดนี้นะเอาตรงๆเลยนะคะคอมเมนต์แต่ละอย่างนี่โอ้ยบ่มีเป็นตาสร้างสรรค์นะน้องโยบอกเลยว่าถึงเจ้าสิตัดขัวสิตัดสะพานหรือว่าสิหยุดวิ่งรถไฟนะคะประเทศจีนกับประเทศไทยเนี่ยเขาเป็นคู่อ่าเขาเรียกการค้ามาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ที่แบบโอ้แต่เนิ่นนานสถานการณ์แล้วทุกวันนี้คนจีนอย่างแถวเยาวราชก็มีแต่คนจีนที่แบบเขาอพยพอ่ามาค้าขายอยู่ไทยนะคะพี่น้อง เขาแต่ก่อนเขาก็เดินทางอีหยังค้าขายทางเรือทางทะเลนะคะอืมถ้าจะบ่ให้ผ่านเขาก็บ่ได้ซีเรียสนะ เขามีทางจะไปทางพม่าก็ได้ทางทะเลก็ได้ทางเครื่องบินก็ได้นะคะพี่น้องแค่ว่าเหมือนกับว่าตอนนี้มันมีอ่าเขาเรียกว่าจังได มันมีทางที่ไกลกว่าก็คือผ่านลาวมันไกลกว่าเขาก็เลยใส่เส้นทางนี้นะคะพ่อใหญ่ เออเขาก็เออคนเฮาแม่นบ่พี่น้องมันก็ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะพี่น้องน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งพาพึ่งป่านะคะต้องบอกเลยนะคะพี่น้องว่า คนลาวเฮาเนี่ยมาอาศัยประเทศไทยนี่หลายมากกว่าแรงงานกะอย่างเช่นแบบบางคนนะมาอาศัยปิ่นปัวอยู่โรงหมอโรงหมอบ่มีเงินบ่มีทองนะคะ แพทย์หมอเขาก็บ่ได้เก็บเงินแบบโอ้ เกินเหตุเกินอิหยังนะพี่น้องนะเฮาก็เห็นอกเห็นใจคือคลิปที่น้องโยได้เว้าไปที่ว่าครูลาวเนาะค่ะเนาะครูลาวเพิ่นมารักษาที่ประเทศไทยเพิ่นตกใจพี่น้องเพราะว่ายามันเพิ่นให้หลายเนาะค่ะเนาะยาให้หลายแล้วเพิ่นย้านแบบว่า อ่าบ่มีเงินจ่ายนะคะพี่น้องน้องโยบอกเลยว่าเท่าที่น้องโยเองนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่เคยใช้บริการอยู่ประเทศไทยโรงหมอเนาะ คือแบบตอนที่น้องโยป่วยนะพี่น้องน้องโยบ่สบาย เออประเทศไทยนี่จะมีการรักษาแบบทาแบบเป็นหวัดเป็นไอเนี่ยเป็นหวัดเป็นไอคันหุ่นแห้งเนี่ย อันดับแรกที่เขาต้องมีคือยาฆ่าเชื้อค่ะพี่น้องน้องโยสอบตรงนี้แหละมันจะมียาฆ่าเชื้อแล้วก็ยาแบบต้านหวัดต้านไอนู่นนี่นั่นเนาะมันก็หลายขึ้นยาก็หลายแต่ว่าน้องโยกินยาประเทศไทยนี่กินแล้วบ่ขมค่ะพี่น้องมันบ่ขมบ่คาวแต่ยาบ้านน้องโยนะพี่น้องน้องโยบอกเลยตอนสมัยอยู่บ้านน้องโยป่วยบ่อยเนาะเป็นคน เป็นคน เขาเรียกว่าโรคภูมิแพ้นะพี่น้องเวลาหน้าฝนกับป่วยหน้าหน้าแล้งหน้าหน้าหนาวกับป่วยก่อนบ้านก่อนเมืองนะคะอืม ป่วยแล้วแบบกินยาแต่ละที่นะพี่น้องเอ้ยนั่งเป็นชั่วโมงค่ะเพราะว่ายามันขมน้องโยกินบ่ได้มันทั้งขมทั้งคาวกินเข้าไปแล้วก็อ้วกออกมานะคะพี่น้องเออน้องโย กลายเป็นคนแบบ เกลียดยาไปเลยนะแต่พอมาอยู่ประเทศไทยนะคะพี่น้องน้องโยเวลาเจ็บป่วยเจ็บหยังกับพยายามกินแต่ว่าเนื่องเนื่องจากว่ายาประเทศไทยนี่มันดีค่ะพี่น้องมันอ่ากินแล้วมันบ่ขมนะพี่น้องแล้วมันก็หายไวน้องโยก็เลยแบบ เป็นคนที่แบบว่ากินทุกวันนี่กินยาแบบง่ายมากนะคะเออก็เลยแบบบ่มีปัญหาหยังเนาะค่ะเนาะก็ ขอบคุณนะคะพี่น้องน้องโยก็เว้าแล้วว่าอีกขอบคุณแล้วก็ ขอโทษแทนคนลาวหลายๆคนนะที่มีอคติต่อประเทศไทยเนาะค่ะพี่น้องเนาะการในนามที่น้องโยเองก็มาอาศัยอยู่ประเทศไทยนะคะเป็นแรงงานคนหนึ่งแล้วก็ อ่าเห็นพี่น้องประเทศไทยใจดีนะคะพี่น้องใจดีกับน้องโยหลายคือยัง อย่างล่าสุดที่น้องโยไปงานวันพ่อพี่น้อง โอ้พี่น้องน้องโยหัน ลืมลืมทางลืมทางเออจะไปท่าเรือจะไปท่าเรือที่อ่าเอียง วัดอรุณเนาะค่ะเนาะแล้วก็ย่างคือจะเห็นท่าเรือท่าสางเนาะน้องโยก็ย่างย่างเลี้ยวขวาไปตลอดนะพี่น้องที่จริงมันต้องย่างกลับเลี้ยวซ้ายซ้ายมือเฮาเนาะมันต้องย่างลงไปท่าท่าเรืออันวัดอรุณนะ น้องโยก็ย่างไปทางตรงทางเลี้ยวขวา พ่อย่างไปไปเจอพี่น้องไปเจออีหยังวันพ่อเนาะตอนนั้นงานวันพ่อไปเจอพี่น้องคนไทยเพิ่นแจกแจกขนมจีน น้ำยานะคะพี่น้องน้องโยก็กินนำเขาค่ะพี่น้องมันน่ากินมากๆก็กินนำเขาแล้วก็มีน้ำอัดลมน้ำนะคะพี่น้องน้องโยก็ว่าเฮ้ยทำไมแบบดีจังเลยอ่ะวันนั้นกับตอนเที่ยงก็ไม่ได้ซื้อกับเขานะเพราะว่าได้ของที่เพิ่นเอามาแจกเนาะค่ะเนาะน้องโยก็แบบโอ้ดีใจพูดแล้วขนลุกพี่น้องถ้าปีหน้าน้องโยก็สิไปอีกนะอืมเพราะว่าน้องโยบ่ทันแจกตอนอยู่นาสนามหลวงก็คือน้องโยตอนแจกของอ่ะน้องโยเขาไปด้านในด้านในวัดพระแก้วนะคะพี่น้องมันก็เลยบ่ทันนะคะพี่น้องก็เป็นความภาคภูมิเป็นความประทับใจอีกอย่างหนึ่งที่น้องโยได้พบเจอเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะพี่น้อง สำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยนะคะพี่น้อง ก็อยากให้คนลาวหลายๆคนนี่ได้มาเห็นได้มาสัมผัสจริง ๆ ว่าประเทศไทยนะไม่ได้ใจร้ายอย่างที่คุณคิดนะคะพี่น้องนะก็โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้น้องโยกสิมาขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อขอบคุณขอบใจทุกๆกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามารับชมช่องน้องโยสาวลาวใต้นะคะเนาะแล้วพบพ้อกับน้องโยใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ